เรื่องหยอกล้อการเปลี่ยนแปลงและวิธีฉวยโอกาสที่น่าพิศวงกับหนังสือที่แอบคุ้นแต่ไม่คุ้นแน่นอนนะคะ ใครตัดเนยแข็งนั่นไปวะ Who Cut the Cheese จากสำนักพิมพ์ต้นไม้ เขียนโดยคุณสติลตัน จาลสเบิร์ก แปลโดยคุณชมนาท จะสนุกแค่ไหน ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บังเอิญนะคะ จากช่อง Chonlada มาแชร์ by Chonlada Channel นะคะ พิมพ์ Chonlada ภาษาอังกฤษมาแชร์ภาษาไทยจะพบกับช่องของเรา วันนี้จะมาเล่า จะมาสรุป เอายังไงดี มาตกตะกอนมา มาแชร์ให้ฟังกับหนังสือที่บอกเลยว่าชื่อคุ้น แต่ไม่ใช่หนังสือที่คุณรู้จักแน่นอน หนังสือมีชื่อว่าใครตัดเนยแข็งนั่นไปวะ Who Cut the Cheese วงเล็บวะด้วยนะ อันนี้เขาวงเล็บมาเราไม่ได้พูดหยาบนะ จะบอกว่าหากใครเคยอ่านและประทับใจและได้ข้อคิดจากหนังสืออมตะที่มีชื่อว่าใครเอาเนยแข็งของฉันไป Who Moved My Cheese มาแล้ว และสงสัยว่ามันเป็นเล่มเดียวกันไหม แค่เปลี่ยนชื่อหรือเปล่า เป็นภาคต่อของหนังสือใครเอาเนยแข็งของฉันไป ใช่ไหม หรือฉันจำชื่อผิดตั้งแต่แรก เอาเป็นว่าตัดความคิดนั้นออกไปก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วใครตัดเนยแข็งนั่นไปวะ เป็นหนังสือล้อเลียน ถ้าใครที่ไม่เคยอ่านใครเอาเนยแข็งของฉันไปมาก่อนเนี่ย ก็สามารถที่จะอ่านเล่มนี้ได้ มันทั้งสนุกและได้ข้อคิดเหมือนกัน แต่มันจะแตกต่างตรงที่ตรงนี้มันมีความเรียว แล้วก็มีความแสบมากกว่านิดนึง เอาเท่านั้นเอง เอาเป็นว่า ขอเล่าเลยแล้วกันเนาะใครตัดเนยแข็งนั่นไปวะ เป็นเรื่องเล่าสนุกๆของสี่ตัวละครหลักๆที่สำคัญได้แก่มนุษย์สองคนและหนูสองตัว โดยที่สนิช เป็นหนูช่างสังเกต ทันโลก พร้อมปรับตัวไปต่อได้ทั้งวิธีการสายขาวสายดำในนางทำหมด ตัวที่สองคือสแคมเปอร์ เป็นหนูผู้ปราดเปรียวว่องไว บอกให้ไปไหนไป บอกให้ทำอะไรทำ แม้จะเซ่อซ่าชอบวิ่งและชนกำแพงแบบตลอดบ่อยๆก็ตาม คือไปไหนไปกัน ไม่คิดอะไร กับมนุษย์สองคนนะคะ คนแรกคือไฮ มนุษย์ดื้อด้าน หยิ่ง ฟอร์มเยอะ รับไม่ได้ที่ต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลง คือนางคิดว่านางเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น และก็โฮ มนุษย์ใส่ซื่อธรรมดาที่ใช้ความพยายามอย่างหนักในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่ได้พบเจอ สนิท สแคมเปอร์ ไฮ และโฮ นะคะ โดยเนยแข็งอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของสิ่งต่างๆที่เราอยากได้อยากมีกันในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ คู่ครองที่ดี รายได้ที่มั่นคง อำนาจ รถสปอร์ตคันหรูบ้านหลังโต เรื่องราวเริ่มต้น เมื่อเขาวงกตสถานที่ที่ทั้งสี่อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ที่ซึ่งมีเนยแข็งอยู่มหาศาลมากมาย อยู่มาวันหนึ่งทั้งสี่ตื่นเช้ามาพบกับเนยแข็งที่หายไปทำให้เกิดความโกลาหลเล็กน้อย โดยเฉพาะเจ้ามนุษย์จิ๋วไฮและโฮ แต่ไม่ปล่อยให้ความสงสัยนั้นอยู่นาน เจ้าหนูสมองน้อยทั้งสองตัวสนิทและสแคมเปอร์นะคะ ตัดสินใจออกจากบ้านหลังเดิมทันที พวกเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นคือ คิดอย่างเดียวว่าต้องไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ที่มีเนยแข็งมากพอให้พวกเขากิน ซึ่งต่างจากมนุษย์สองคนไฮและโฮนะคะ กลับไม่เห็นด้วยโดยสิ้นเชิงและมองว่าตัวเองเป็นมนุษย์ มีความคิดความอ่านมากกว่า สามารถคิดและจัดการกับปัญหานี้ได้ แล้วก็ทำได้ดีมากกว่าการออกไปเผชิญโลกที่อันตรายด้านนอก และอีกอย่างหนึ่งพวกเขาไม่ได้เป็นคนเอาเนยแข็งไป คนที่เอาไปต่างหากที่ต้องเอามาคืน พวกเขาจะรออยู่ที่นี่ วันเวลาผ่านไปไม่รู้นานเท่าไหร่นะคะ มนุษย์โฮชักรู้สึกเริ่มทนไม่ไหวแล้ว ปรึกษากับไฮว่าเราจะออกไปหาเนยแข็งข้างนอก แบบเจ้าหนูสนิทและสแคมเปอร์ดีกว่าไหม แต่ว่าทางไฮนะคะ ปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงเลยบอกว่า ทำไมโฮถึงอยากทำตัวเหมือนเจ้าหนูโง่พวกนั้นล่ะ จะออกไปเอาหัวชนกำแพงเนี่ยนะ ป่านนี้หนูพวกนั้นน่าจะอดตายกันหมดแล้ว โฮก็เลยโอเค งั้นไปผจญภัยที่เขาวงกตคนเดียวก็ได้ ในระหว่างทางที่โฮออกเดินทางนะคะ นางก็เจอแต่ความว่างเปล่า วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าจนรู้สึกอ่อนแรง เพราะว่าไม่ได้กินเนยแข็งเนาะ และก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจอเนยแข็งในสถานที่ใหม่ในเขาวงกตได้เลย ทันใดนั้นเองก็มีเสียงแตรจากรถดังขึ้น พร้อมกับเสียงตะโกนดังว่ารีบไป ฉันกำลังรีบไปเอาเนยแข็ง โฮกระโดดหลบหนีตาย พบว่าเป็นหนูยักษ์นะคะกำลังขับรถซิ่งเฉียวเข้าไปที่เพื่อตามที่เขาตะโกนเลยเขาจะขับรถไปเอาเนยแข็ง โฮรู้สึกโมโหมาก พร้อมกับคิดในใจว่า เจ้าหนูยักษ์เนี่ยต้องถึงสถานีเนยแข็งใหม่นั้นก่อนเขาแน่ๆ ถ้าเขาไปช้ากว่าแล้วเขาไม่ได้กินเนี่ย แล้วเขาจะระเสือกกระสนดื้อด้านเดินต่อไปเพื่ออะไร เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะไปได้ชนะเจ้าหนูตัวนั้นก่อนแน่นอน ถ้าเกิดหนูไอ้อ้วนนั้นหนูนะอ้วนไปก่อนนั้นกินหมดทำไงดี แล้วเขาจะเดินไปทำไมเขาเหนื่อยแล้วอะไรประมาณเนี้ย ในระหว่างที่โฮกำลังโกรธเจ้าหนูอ้วนนั้นนะคะ เขาสังเกตว่าตอนนี้เขาหยุดเดินอยู่นะ ทำให้เขาตระหนักถึงสัจธรรมได้ว่าหากเราใช้แรงไปกับการกังวลว่าคนอื่นจะไปถึงก่อน คนอื่นจะเป็นยังไง เราก็จะไม่มีแรงเหลือที่จะก้าวต่อไปได้เลย จนในที่สุดนะคะ โฮก็เลยถึงสถานีเนยแข็งที่แบบอ้าว มีเนยแข็งเยอะมากมากจนเขาจินตนาการไม่ออกเลยทีเดียว แล้วก็มีหลากหลายชนิดที่เขาไม่รู้จัก เขาดีใจมากๆมากๆมากๆที่ได้ถึงสถานีเนยแข็งสักที แล้วก็บังเอิญหันไปเจอกับเจ้าหนูสองตัวเพื่อนเก่านะคะ เจ้าสนิทแล้วก็สแคมเปอร์ที่กำลังนอนอืดตีพุงปุปุอยู่ ข้างๆนะคะ ดูท่าทางจะกินมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็พอดูออกว่าเจ้าสนิทและสแคมเปอร์คงมาถึงที่นี่นานแล้วแหละ โฮจึงเดินไปทักทายนะคะ แต่ยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันมากเลยก็มีฝูงหนูจำนวนมากมายนะคะ วิ่งกรูเข้ามาแบบตุๆๆมาเหยียบเจ้าโฮเข้าไปกินเนยแข็งข้างใน จินตนาการเหมือนในการ์ตูนเนาะแบบ มีฝูงหนูแบบทั้งเล็กทั้งใหญ่มาแบบเป็นร้อยเป็นพันตัววิ่งแบบเหยียบเราอะเพราะเราตัวเล็กเราเป็นมนุษย์จิ๋วเนี่ยจนโฮนะคะเนื้อตัวบอบช้ำเลือดออกพอบาดเจ็บจากการโดนหนูย่ำหนูเหยียบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเดินโซซัสโซเทไปหาเจ้าสนิทแล้วก็สแคมเปอร์แล้วก็ถามว่า เจ้าฝูงหนูพวกเนี้ยมันมาได้ยังไงเนี่ยเพราะว่าระหว่างทางอะเขาไม่เห็นเจอใครอะไรเลย เจ้าหนูก็เลยถามโฮว่าแล้วโฮมาที่นี่ได้ยังไงอะโฮตอบว่าเขามาที่นี่ด้วยความมุ่งมั่นความพยายามเขาตั้งเป้าหมายและเขาก็ทำงานอย่างหนักเจ้าหนูสองตัวนะคะเจ้าสนิทแล้วก็สแคมเปอร์ขำหัวเราะกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าหนูตัวอื่นๆนะคะมาที่นี่ได้ยังไง ก็ลองเข้าไปถามเองสิ โฮก็เลยเดินไปเจอหนูตัวนึงเป็นหนูเพศเมียนะคะ มีความทรวดทรงองค์เอวนะคะคือตัวน้อยๆแล้วก็เข้าไปถามว่าคุณใช้ทักษะอะไรในการมาที่นี่ เจ้าหนูตัวเมียนั้นก็ตอบว่าฉันได้ของที่ฉันอยากได้จากการนุ่งน้อยห่มน้อยแล้วก็อวดหางเล็กๆน่ารักน่ารักนั่นให้เจ้าของเนยแข็งดูนะสิหนูตัวที่สอง เป็นหนูตัวอ้วนๆสีเทาดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ โฮก็ถามไปเหมือนเดิมว่ามาที่นี่ได้ยังไงเจ้าหนูอ้วนนั้นตอบว่านายคิดว่าหนูอย่างฉันจะหาเนยแข็งเองได้เหรอ จมูกฉันแทบไม่ได้กลิ่นด้วยซ้ำเอ้าแล้วเจ้าหนูอ้วนได้มาได้ยังไงนะคะหนูนั้นก็ตอบว่าแต่ว่าฉันดมกลิ่นเหม็นตุตุเก่งมากก็เลยอาศัยดมก้นของหนูตัวที่ได้กินเนยแข็งเข้าไปอ่ะ แล้วก็ตามเขามาอีกทีนึงใช้ทักษะการดมของเน่าของเสียจากก้นคนอื่นนะคะก็เลยมาเจอสถานีเนยแข็งนี้เออพีคไปอีก ไปเจอหนูตัวที่สามเป็นหนูสีขาวสลับดำดูสะอาดสะอ้านเนอะแต่ว่าท่าทางบื้อๆโง่ๆหน่อยโฮถามว่าผมขอถามอะไรคุณหน่อยคุณมาที่ได้ยังไง เจ้าหนูขาวดำนั้นหันมาตอบแบบไม่ยีระว่าการตอบคำถามไม่ใช่หน้าที่ของฉัน แล้วหันหน้าไปถามหนูตัวสีเดียวกันเหมือนกันแต่ว่าตัวใหญ่กว่าว่าพ่อครับคำถามนี้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของผมหรือเปล่า ไอ้หนูตัวพ่อนั้นหันมาตะคอกใส่โฮว่าแกเป็นใคร ถึงกล้ามาตั้งคำถามกับลูกชายฉัน ที่นี่ฉันเป็นเจ้าของฉันใหญ่ที่สุดคนที่มีสิทธิ์ตั้งคำถามคือฉันคนเดียวนางโฮก็เลยสับสนและว่า ทำไมการประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนั้นกลับไม่ใช่ความมุ่งมั่นทำงานหนักแต่เป็นการมีหางเล็กๆดมกลิ่นก้นคนอื่น หรือการเป็นลูกเจ้านาย นี่โฮกำลังล้มเหลวอย่างนั้นหรอ ในระหว่างสับสนนะคะ ทันใดนั้นก็มีแมวยักษ์วิ่งกระโจนเข้ามาในเขาวงกตนั้นนะคะ แล้วก็จัดการชำแหละฉีกร่างหนูตัวจิ๋วทั้งหลายแหล่นะคะ กระจัดกระจายเลือดสาดเต็มไปหมดเลย โฮทั้งงงว่าเอ้า แมวเข้ามาได้ไงวะเนี่ย ใจก็สะใจใจก็งงด้วย เพราะว่าตอนแรกก็คือแบบ โกรธพวกหนูพวกนี้ด้วยที่แบบว่าทำไมถึงเข้ามาได้ ก็เลยแอบสะใจไปในตัว แล้วก็ แมวก็กำลังจะมาขย้ำโฮเนาะเพราะโฮก็เป็นมนุษย์ตัวจิ๋วก็เล็กกว่าแมวอยู่แล้วใช่ปะก็มีเสียงมนุษย์ตะโกนว่านั่นเป็นพวกเดียวกับเรา นั่นก็คือใครรู้ปะก็คือไฮเว้ยไฮอ่ะมันขี่แมวเข้ามาจัดการหนูพวกนี้ในสถานีนี้เพื่อช่วยโฮ โฮเลยสงสัยก็ถามไปว่าเออไฮมาที่ได้ยังไง ไฮเลยบอกว่าไฮอะนะได้เนยแข็งคืนมาที่สถานีที่บ้านเดิมอันเนี้ย ตั้งนานแล้วแล้วด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนนางก็เลยออกตามหาโดยการเสนอ เงินนะคะจ้างแมวยักษ์จากมนุษย์ยักษ์อีกทีนึงก็คือมนุษย์ไซส์ปกตินี่แหละคือมนุษย์ตรงเนี้ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองพวกหนู กับมนุษย์จิ๋วเนี่ยในห้องทดลองนางก็เลยเสนอเงินจ้างซึ่งเงินน่ะนางไฮอ่ะนางก็ขโมยมาอีกทีนางไม่ใช่ขโมยหรอกนางไปเจอมาโดยบังเอิญไอ้เงินก้อนเนี้ยแล้วก็เอาไปแบบไปจ้างนักวิทยาศาสตร์อีกทีนึงว่าให้เอาสิ่งมีชีวิตอะไรก็ได้ที่จะแบบพานางไปช่วยเพื่อนนางก็คือก็จะเป็นแมวถูกป่ะเพราะแมวไปกัดหนูอะไรอย่างเงี้ยคือมันตลกมากอ่ะคือมนุษย์จิ๋วเอาเงินที่เจอโดยบังเอิญไปจ้างมนุษย์ให้หาเหมือนกับพาหนะที่จะพาตัวเองอะค่ะไปช่วยเพื่อนแล้วก็เอาแมวยักษ์ขี่แมวยักษ์มากระซวกหนูตัวอื่นๆ ในสถานีเนยแข็งใหม่เออซับซ้อนไปอีกสุดท้ายนะคะก่อนที่จะเป็นลิ้นรสเนยแข็งข้างหน้านั้น คือทั้งโฮและไฮก็คือรอดแล้วใช่ไหมเพราะว่าหนูเหนอตายหมดแล้ว <laughs> จากไอ้เจ้าแมวอ้วนโฮก็เลยค้นพบสัจธรรมข้อสุดท้ายก่อนที่จะจบหนังสือเล่มนี้ว่า เงินทำให้เนยแข็งหมดความหมายไปเลย จบบริบูรณ์ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ให้ให้ความรู้สึกยังไงบ้างส่วนตัวแอบ happy กับมันแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบมันบดขยี้มันเหน็บแนมโลกอย่างความเป็นจริงได้แสบใช้ได้เลย รู้สึกเหมือนกันไหมอ่ะก็อยากจะบอกให้ทุกคนแบบ ในในชีวิตจริงเนาะเราก็เผื่อใจไว้นะคะว่าบางทีความขยันความมุ่งมั่นความภักดีความทุ่มเทความพยายามอะไรอย่างเงี้ย ผลลัพธ์มันถ้านะถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังไว้เสมออันนี้คือสัจธรรมมันมันมันคือความจริงมันคือแฟกต์กับทุกคนในเมื่อโลกเนี้ยมันเต็มไปด้วยข้อยกเว้นต่างๆมากมายมันมีดอกจันเยอะมากถ้าไม่เจอก็ดีไป แต่ถ้าคุณกับโชคร้ายปะทะเข้ากับมันเมื่อไหร่ก็จงจำไว้ว่าจงมีแผน B สำรองไว้ในการประเชิญหน้ากับชีวิตจริงไว้เสมอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะคะยังไงฝากเป็นกำลังใจกด subscribe ช่อง Chonlada มาแชร์ตรงนี้ข้างล่างด้วยนะคะแล้วก็ อี พี ถัดไปจะมาเล่าหนังสือสนุกๆที่เราถูกใจให้ฟังอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ